สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับผม xobazjr กับเกม The Spike Cross นะครับ วันนี้นะครับไม่ได้มาเล่นเกมแต่ว่ามาประกาศข่าวสารเพิ่มเติมที่ค่อนข้างจะเป็นแบบไฟลุกมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปแบบสั้นๆให้ทั้งหมด สอง เรื่องนะครับ ซึ่งเรื่องที่ สองสำคัญมากๆ เรื่องที่ หนึ่ง ก็สำคัญเหมือนกันนะ เรื่องแรกนะครับเป็นประกาศกิจกรรมมินิฮาโลวีนปาร์ตี้นะครับ เอ้ยก็คิดอยู่ว่าฮาโลวีนเนี่ยผ่านมาแล้วแต่ว่าตัวเกมเนี่ยยังไม่มีกิจกรรมอะไรมาเลย แล้วตัวเกมเองก็เคยมีภาพ art ฮาโลวีนมาให้เราได้ดูขำๆด้วยนะครับ ปรากฏว่าก็ได้เอามาใช้จริงนะ เป็นกิจกรรมปีฮาโลวีน ซึ่งอีกกิจกรรมนี้เนี่ยจะเล่นได้ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับตอน สอง โมงนะครับบ่ายสองโมงเวลาไทยนะลีก สิบเอ็ด นะครับก็จะเปิดตัวใหม่ เรามาดูdetail ของกิจกรรมฮาโลวีนปาร์ตี้กันก่อน ในช่วงเวลากิจกรรมเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนจนถึง สิบห้า ธันวาเลยนะ มาทับกับตัวอีเวนต์ Beat Spiker Update เลยนะครับ ซึ่งในช่วงนี้เนี่ยผู้เล่นสามารถรับรางวัลนะครับไอเทมสุดพิเศษเฉพาะช่วงเวลาได้นะครับ ก็คือ Halloween Attendance Pass นะครับ อันนี้ก็feel เหมือนกับ Login Pass ของตัวเกมที่มีอยู่แล้วนะครับ หลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะ ผมไม่ต้องอธิบายเยอะ ตัว pass เนี่ยมันก็จะมีแบบ normal pass นะครับ normal pass เนี่ยคุณจะได้ลูกบอล Jack O'Lantern มีโซฮีด้วย โซฮีนี่หมายความว่าไงวะ ตัวละครเลยเหรอ แล้วก็มีลูกบอลแมงมุมสีดำนะครับ Black Spider มี V point ห้าร้อย นะครับ ทั้งหมดนะ รวมกันทั้งหมด เครดิตทั้งหมด สามแสนเจ็ดหมื่น ครับ EXP สองแสนสองหมื่น EXP เนี่ยเอาไว้อัพตัวละครเนาะ ต่อมานะครับก็เป็นสำหรับสายเติมและเป็น Surprise Sohee Pass ครับ ราคา หมื่นห้าพัน วอนนะครับ ตีเป็นเงินไทยเท่าไหร่เดี๋ยวผมแปะเอาไว้ จะมีทรงผมอะไรเนี่ยดูลาฮานนะ ทรงผมดูลาฮานนะครับ มีskin แวมไพร์โซฮีด้วย อีเวนต์นี้ก็คือแจกโซฮีเลยนะ ทั้งโซฮีแล้วก็โซฮี skin แต่ว่า skin เนี่ยต้องเติมเว้ย V Point เนี่ยทั้งหมดนะครับ พันแปดร้อย เครดิต ห้าแสน EXP สองแสนสองหมื่น ของรางวัลทั้งหมดนะครับจาก Attendant Pass เนี่ยจะสามารถรับได้โดยการล็อกอินครบ ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ ในส่วนของลีกเนี่ยหน้าตาจะประมาณนี้ จะมีลีก สิบเอ็ด เพิ่มเข้ามา แล้วต่อไปเนี่ยจะเป็นลีก สิบสอง ครับ ในรูปเนี่ยก็จะเห็นเห็นกันอยู่นะว่าเป็นโซวะนะครับ ผมไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรนะ โซฮวา เอาเป็นว่าเป็นตัว setter แล้วกันนะครับ ผมอ่านภาษามันไม่ค่อยถูกนะครับ ตามรูปนะ ต่อมานะครับ อันนี้เซอร์ไพรส์นะครับผมนะ เป็น nishikawa ร่างดำครับ แน่นอนนะ ผมมีร่างดำจนผมรู้ละว่าหน้าตาประมาณนี้คือน่าจะใช่ครับ nishikawa ร่างดำเนี่ย ต้องบอกก่อนว่าตั้งแต่อ่านมาก็ไม่ได้บอกเลยว่ามีการ rerun skin ของ nishikawa ร่างดำแต่ว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากๆว่าพี่แกเนี่ยมีบทบาทแน่นอนนะครับ แล้วมีโอกาสกลับมาอย่างแน่นอน เผลอๆเนี่ยอาจจะเซอร์ไพรส์ก็ได้ ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าพี่แกเนี่ยมาโผล่ให้เราได้เจอนะครับในลีก สิบสาม ก็รอดูกันลีก สิบเอ็ดถึงสิบสาม นะครับจะถูกปล่อยออกมาแบบต่อเนื่องเลยนะครับเป็นสัปดาห์ละหนึ่งลีกนั่นเอง ซึ่งไอเนื้อหาเนี่ยเป็นภาคต่อจากลีก สิบ นะครับ แล้วก็มีระดับความยากที่เพิ่มขึ้นนะครับท้าทายขึ้นหรืออาจจะง่ายก็ได้สำหรับบางคน อันนี้เป็นข้อความจากทางตัวเกมแล้วเนาะ ทางตัวเกมบอกว่า เรารอชมกลยุทธ์และแนวทางการเล่นจากผู้เล่นระดับสูงอยู่นะครับ ก็คือเป็นพวก Player Elite นะครับ อะไรประมาณนี้ก็คือพวกเราเนี่ยแหละ แล้วเขาก็บอกว่าขออภัยเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับการเปลี่ยนแปลงจากกำหนดการที่ได้ประกาศไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ทีมงานเนี่ยได้เตรียมทุกอย่างรอบคอบมากขึ้นแล้ว แล้วก็จะอัปเดตให้ทุกคนได้เล่นกันในวันพรุ่งนี้เลยนะครับ ประมาณนี้ คลิปเนี้ยผมจะตัดให้เสร็จเลยนะ ผมนั่งรถเมล์ไปหาแฟนเนี่ยผมจะตัดให้เสร็จคลิปนี้ ต่อมานะครับ อันนี้สำคัญมากๆ ผมอยากประชาสัมพันธ์แล้วก็อาจจะตัดเป็นคลิปสั้นด้วยลงใน TikTok นะครับ ประกาศนี้นะครับเป็นคำขอโทษเกี่ยวกับการอัปเดตฮาโลวีนนะครับ เพราะว่าต่างชาติเขาไม่ชอบนะ ที่แบบว่าต้องใช้ตังค์ในการเติมถึงจะได้ skin โซฮีมานะครับ ซึ่งเขามีเหตุผลอยู่เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะ สวัสดีครับทุกคน ผมโอจุนควอนครับ หรือโอซิกนั่นเอง เป็น ซี อี โอ ของ sanghyeon ครับ ก่อนอื่นนะครับผมอยากขออภัยอย่างจริงใจต่อผู้เล่นสายฟรีนะครับหรือ Free to Play นั่นเอง ทุกคนเนี่ยรู้สึกผิดหวังกับการประกาศอัปเดตฮาโลวีนที่ผ่านมามากๆเลย เขาบอกว่าเขาไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกถูกกีดกันออกไปนะครับ แล้วเขาเนี่ยเข้าใจมากเลยว่าเงินจำนวน สิบสอง ดอลลาร์เนี่ยหรือว่าไอ้ หนึ่งหมื่นห้าพัน วอนเนี่ยมันไม่ใช่จำนวนเงินที่น้อยนะครับสำหรับผู้เล่นหลายๆคน แต่ในทางกลับกันนะครับ The Spike เนี่ยก็ยังคงเติบโตอยู่ตลอดนะครับเขาพยายามพัฒนานะครับตัวเกมเนี่ยให้มีคุณภาพที่สูงขึ้น ปล่อยอัปเดตออกมาเนี่ยแบบเร็วมากๆรัวมากๆ ให้ทุกคนเนี่ยได้มีประสบการณ์ที่ดีที่สุดนะครับ ซึ่งไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันต้องใช้ต้นทุนนะครับในการพัฒนา มีการผลิตเซิร์ฟเวอร์นะครับที่ต้องใช้ต้นทุนเนี่ยที่สูงขึ้นด้วย แล้วรายได้ส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยก็มาจากปีที่แล้วนะครับที่ถูกนำกลับมาลงทุนเพื่อพัฒนา The Spike ให้ดียิ่งขึ้นในวันถัดๆไป เมื่อเกมขยายตัวนะครับเราก็สามารถเตรียมฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่เคยเป็นไปได้ยากเช่น ระบบแข่งขัน Competitive Play with Friends นะครับและที่สำคัญนะครับอันนี้ผมอยากบอกทุกคนมากนะครับระบบ Multiplayer เนี่ยมันอาจจะเป็นจริงก็ได้นะครับผมนะถ้าสมมติทุกคนเนี่ยช่วยกันซื้อช่วยกันสนับสนุนเกม ซึ่งมันก็เป็นเรื่องจริงนะผมบอกก่อนว่ามันก็เป็น fact นะครับทุกอย่างต้องใช้เงินผมเข้าใจแล้วอีเวนต์เนี้ยมันมาเพื่อให้ทุกคนเนี่ยจ่ายตังค์ครับเพื่อเอาเงินไปพัฒนา เพราะว่าอีเวนต์ที่ผ่านมาส่วนใหญ่อะพวกเราไม่ได้เติมกันอยู่แล้ว ผมเองอะก็อยากจะเป็นหนึ่งในคนที่สนับสนุนเว้ยผมอยากจะเติมเหมือนกันเติมเกมนี้เพื่อให้แบบมันมีระบบ multiplayer จริงๆครับและตัวเกมเนี่ยพูดแบบนี้มาเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าต่างชาติเนี่ยถล่มกันเติมแน่นอน และผมก็อยากให้คนไทยอ่ะถล่มกันเติมด้วย แต่ว่าผมไม่อยากบังคับนะผมอาจจะไม่เติมก็ได้นะต้องบอกก่อนแต่ที่ผมพูดเนี่ยก็คือใครที่โกงเกมนี้อยู่นะครับอย่างน้อยถ้าคุณจะไม่สนับสนุนตัวเกมนะครับคุณเล่นสายฟรีไปเถอะอย่าโกงเกมเลยและใครที่ไม่ได้เสียตังค์กับเกมนี้เลยเป็นสายฟรีจริงๆเนี่ยผมบอกเลยว่าคุณแม่งคือฮีโร่คุณอาจจะไม่ได้สนับสนุนตัวเกมนี้โดยตรงครับแต่จำนวนผู้เล่นอ่ะมันทำให้ผู้พัฒนาเขารู้ว่าคนอ่ะสนใจเกมนี้จริงๆส่วนใครที่เป็นสายเติมนะครับคุณก็เหมือนเป็นสุลต่านอ่ะคุณเป็นคนรวยคุณเป็นคนมีตังค์หรือแม้ว่าคุณอาจจะไม่มีตังค์แต่คุณก็ยังแบบหาเงินมาเติมเกมนี้คุณแม่งเป็น เอฟ ซี เกมนี้จริงๆและสิ่งที่คุณจะได้ตอบแทนมาเนี่ยมันคือระบบเกมที่ดีขึ้นฟีเจอร์ที่ดีขึ้น ระบบใหม่ครับซึ่งเราเห็นแล้วนะว่าตัวเกมเขาทำจริงๆเว้ยผมไม่ได้รู้สึกเลยว่าถ้าเราเติมเกมนี้ไปแล้วเขาจะโกหกเราอะผมเห็นว่าเขาพัฒนาจริงๆอะทั้งระบบแอนิเมชันที่แบบว่าคนส่วนใหญ่ก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้วอะเขายังพัฒนาออกมาหรือแม้กระทั่งระบบการเล่นกับเพื่อนนะครับที่ไม่คิดว่ามันจะมีอยู่จริงในมือถืออะสามารถทำให้มันมีได้เว้ยแต่ว่าอาจจะมี condition ที่มันแบบว่าต้องเล่นกับคอมพิวเตอร์อันนี้เราเข้าใจอาจจะยังต้นทุนไม่ถึงมากพอแต่ถ้าสมมติว่าเขามีรายได้มากขึ้นจากการทำแบบนี้ซึ่งมันก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับสำหรับผมนะต้องใช้เงินจริงๆในการเติมเพื่อได้สิ่งหนึ่งมาเนี่ยแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรอยู่แล้วถูกปะเพราะ skin มันไม่ได้มีผลต่อการเล่นของผู้เล่นคือ stat มันไม่ได้สูงขึ้นครับก็เข้าใจได้บางคนก็รู้สึกว่ามี skin แล้วเล่นดีกว่าเดิมเพราะมันมีกำลังใจเล่นไงแต่เอาจริงๆคือถ้าคุณไม่มี skin ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจเขาด้วยนะว่าที่เขาต้องทำแบบนี้เนี่ยเผื่อว่าอนาคตเขาจะต้องไปพัฒนาในปีหน้าอีกนะครับปีหน้าเขาก็ต้องพัฒนาอะไรให้มันดีขึ้นอีกซึ่งผมหวังว่ามันจะเป็นโหมด multiplayer ครับซึ่งเขาพูดขึ้นมาเองเลยนะเขาพูดขึ้นมาเองนะครับผมแบบตกใจมากๆและอยากเอามาพูดจริงๆและนี่เป็นข้อความจากทาง โอซิก อีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ว่าคุณจะเคยเติมเงินหรือไม่ก็ตามเนี่ยเขาก็ยังขอบคุณจากใจอยู่ดีนะครับที่ยังสนับสนุนเกมนี้อยู่เขามองว่าผู้เล่นทุกคนเนี่ยมีคุณค่าหมดเลยนะครับทั้งเวลาทั้งความหลงไหลและความคิดเห็นของทุกคนนะครับ feedback ต่างๆเนี่ยมีความหมายกับเขามากๆสำหรับผู้เล่นที่เลือกสนับสนุนเราด้วยการเติมเงินนะครับเราเนี่ยต้องการมอบที่คุ้มค่าเนี่ยกลับไปให้คุณนะสำหรับผู้เล่นสายฟรีเองก็ตามเนี่ยเขาก็ยังมุ่งมั่นนะครับที่จะทำให้เกมนี้เนี่ยสนุกและเล่นได้ฟรีเช่นกัน skin ฮาโลวีนนี้นะครับไม่ได้มีผลใดๆนะครับไม่ได้มีการอัพ stat ไม่ได้มีผลต่อประสิทธิภาพอะไรการเล่นของตัวเกมเป็นเพียงแค่ของตกแต่งเป็นทางเลือกเท่านั้นนะครับเขาหวังว่าทุกคนเนี่ยจะเข้าใจจุดยืนของเขาเขาเนี่ยเป็นแค่สตูดิโอเล็กๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจำเป็นจริงๆที่จะต้องมีอีเวนต์หรือมีแพ็กเกจเสริมต่างๆที่มันต้องใช้เงินเติมเพื่อให้เกมเนี่ยยังคงเดินหน้าต่อไปได้นะครับสุดท้ายนะครับผมนะหากทุกคนยังคงมอบความเข้าใจและการสนับสนุนให้เรานะครับเขาเนี่ยจะนำสิ่งนั้นกลับมาพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นและตอบแทนความไว้วางใจของทุกคนในการอัปเดตที่ดีกว่าเดิมครับขอบคุณสำหรับการสนับสนุนและความรักที่มีให้กับ The Spike ครับประมาณนี้นะสำหรับข้อความจาก Develop นะครับและอัปเดตใหม่ประมาณนี้นะผมขอรีบไปก่อนแล้วกันผมต้องไปข้างนอกแล้วผมหวังว่าคลิปนี้นะครับหรือว่าข้อความคลิปสั้นที่ผมอาจจะไปตัดลงในช่องทางต่างๆเนี่ยจะเข้าถึงทุกคนผมบอกก่อนว่าผมไม่สนับสนุนเลยผมไม่เติมเกมนี้มาจะปีหนึ่งแล้วเพราะว่าผมหัวร้อนมากๆแต่ว่าผมได้เห็นสิ่งที่เขาทำแล้วอ่ะเขาเอา ไอ ดี เกมของผมอ่ะคืนกับผมมาแล้วสำหรับใครที่ไม่รู้นะ ไอ ดี เกมที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันหายไปก่อนครั้งหนึ่งซึ่งผมเนี่ยก็ไปโวยกับทางตัวเกมจนเขาคืน ไอ ดี กับผมผมอาจจะเสีย ไอ ดี อันเก่าไปแต่ว่าตอนนี้ ไอ ดี นี้เนี่ยเก่งกว่า ไอ ดี ก่อนหน้าแล้วงั้นวันนี้นะครับผมไปก่อนแล้วกันนะครับตอนแรกจะพูดอะไรเพิ่มเติมแต่ว่าแม่ผมมาเรียกแล้วไปก่อนนะบ๊ายบาย